เดี๋ยวฟังก่อนนะว่าเรื่องเป็นไง
ใจไปด้วยใจ
พี่บังขึ้นมาพี่พี่บังพี่บังขึ้นมาพี่ เห็นรถป่ะ
มันเป็นเกมแนวอะไร
ทีซีทีซี
เว้ยดับสามทุ่มนะ
เออรอยดับนะรอยดับอย่าเพิ่งไปนะ
พี่เจพี่เจไปด้วยพี่เจไหนใครกดตีมาด่าแม่งเลยเฮีย
ไอ้แบบเปิดรถตามมาทีซี
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
รถเต็ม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 
เปียกไปไทยเปียกไปไทยเปียกไป
ไม่มันนั่งได้สองคนมันนั่งได้สองคนมันนั่งได้สองคนอ๋อคนเดียว
อะไรอ่ะ
ปโลมาปโล
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ปโลปโล
ไปไปไป
งานทืมมา
ไม่รู้อะด่า ด่า มันด่ามันเห็นแจ็คบอกว่ามันเสียงเสียงไอ้นี่เลยเสียงเข้มเลยแจ็คก็บอกเอ้ยเหี้ยใครแม่งเลือนไม่รู้ บอกมาเลือนกูใส่กูเนี่ย ใครไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนกวนตีนว่าถ้ากวนตีนด่าแม่งเลย
ไหนอะ
ฮัลโหลครับแจ็คอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างครับ
เปิดประตูให้หน่อยครับ
ฮัลโหลพี่
เปิดประตูให้พวกผมนะครับพวกยูเอฟอะคือแจ็คให้ผมมา ผมเป็นพยานเนี่ยผมเห็นเหตุการณ์พวกผมอะเปิดประตูให้หน่อยครับ
เขาบอกว่าเขาจะลงไปเขาบอกว่าเขาจะให้มา
ผม
ซีซีเปิดหน่อยซีซี
แป๊บนึงนะคะ
พอดีไม่พอดียี่สิบเอ็ดพอดียี่สิบเอ็ดเขาเรียกครับที่ยี่สิบเอ็ดเขาเรียกให้ผมลงไปครับ
ใช่
บอกไม่ให้ลงไปอ่ะ
ไม่ยี่สิบเอ็ดเขาบอกให้อนุญาตให้มาได้
เป็นคนเรียกครับ
อยู่ที่คนเรียกไม่ให้เหรอกฎหมาย
ใช่อยู่ที่คนเรียกครับเขาอนุญาตครับ เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย มันมันได้อยู่แล้วมันได้อยู่แล้วเนี่ย
หนูให้
คือรอบแรกผมตอบผมไม่ได้ตอบก็คือเขาควรจะรู้แล้วครับว่าผมไม่ได้ขายข้าวอ่ะแล้วเขาก็วิ่งมาถามซ้ำแล้วก็ทำเสียงแบบ เฮ้ยสุดหล่อขอซื้อข้าวดิ แล้วผมก็ตอบว่าเอ้ยอะไรเนี่ยไม่เห็นคนคุยกันอยู่มีมารยาทบ้างปะ แล้วเขาก็ใส่ผมเลย
บอกไม่มีก็จบปะ
อ้าว แล้วทำไมกูต้องตอบดีๆกับมึงอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมแล้วทำไมมึงต้องตึงอ่ะตึงใส่กูอ่ะ
จะมานั่งด่ากันในตรงนี้แล้วมันจะแก้ปัญหายังไงอ่ะ
มึงอยากมึงอยากแอคมึงอยากแอค
อะไรอ่ะ ซื้อข้าวผิดอ่ะซื้อข้าวนี่ผิดต้องผิดขนาดนี้เลยอ่ะ
ลองลองพิจารณาดูได้ครับ
คิดตามคิดเลยอันนี้ผมนอกเหนือไอซีเกินไปวะ
เขาด่าเพื่อนผมอ่ะคนเนี้ยเขาด่าว่าอะไรครับ เป็นไงบ้าง
เพื่อนคุณมาด่าผมก่อนหรือเปล่า
ผมไม่ได้คุยกับคุณผมคุยกับไอ้นี่อยู่เนี่ย คิดครับ
เขาบอกเขาบอกไปผมกำลังดูในเรื่องของกฎอยู่
แล้วก็มีสตาร์คที่โดนด้วยนะครับ ที ซี อันเนี้ยใน war zone เลย
อ่ะเรียกมาคุย คนไหนที่โดนอ่ะ
คือผมต้องบอกก่อนว่าถ้าผิดเนี่ยมันจะผิดเรื่องของ กฎประเทศเลยนะ
ฝากฝากฝากใครประกาศได้บ้างครับเรื่องสตาร์คเนี่ยสตาร์คที่อยู่ใน war zone นะครับต้องเรียกเขามา
คือเขาก็โดนแล้วก็เขาจะเอาเรื่องอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเดินบอกผมว่าเอ้าพี่แล้วมันด่าพี่เรื่องอะไรอ่ะผมก็โดนเนี่ยมาท้าเดิมพันผมผมไม่เล่นด้วยมันก็ด่าผมเนี่ย
ฟังนะ เอาไปเรียกมาคุยก่อนดีกว่าไปเรียกมาคุยต่อหน้าดีกว่า
ไอ้เหี้ยมันเก่าอย่างวะ
เอางี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมตัดสินเลยแล้วกันว่าในกรณีเกิดที่เกิดจาก war zone นะครับผมไม่อนุญาต
เจมเดี๋ยวเดี๋ยวเจมรอสตาร์ก็ได้ครับสตาร์นี่น่าโดนก่อนผมมั้งสตาร์บอกผมอยู่เดี๋ยวรอสตาร์มาก็ได้ครับ
ไปผมไปขอซื้อข้าวเหมือนกันครับผมไปขอซื้อข้าวเหมือนกันครับผมไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรสักคำเลย
ฟัง
ถ้าคิดว่าด่ามาคุยต่อหน้าได้ครับ
เก็บไว้เก่าที่บ้านนะครับอย่ามาเก่าแถวนี้เลย TC ครับ
นะครับผมก็คุยดีๆป่ะ ทำไมคุณต้องแบบตึงด้วยอ่ะตึงใส่ด้วยอ่ะคุณเป็นนักหนา
เนี่ยการที่คุณพูดแบบเนี้ยมันคือคุยไม่ดีไหม
ใช่
ดูดิ
เสียง
เขาพูดอย่างเงี้ยดูเขาพูด
เข้าใจมันก็มันก็ทางสองฝั่งไงที่ผมพูดเนี่ย
ดูเขาด่า
ก็ไม่ต้องแบบแซะไปแซะมาเดี๋ยวถามแล้วค่อยตอบ ไม่ต้องพูด
เออแล้วก็เจมครับมีด่านอก war zone ด้วยนะครับอันนี้เล่นได้ไหม ถ้านอก war zone อ่ะ
ถ้านอก war zone ก็ story เลยครับไม่ได้เกี่ยวกับในส่วนของพื้นที่ war zone เพราะว่าพื้นที่ war zone ผมบอกแล้วว่าผม
ก็คือ war zone ตัดไปถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับตัดไป
แต่แล้วเขา
war zone
ด่าด่าข้างนอกคือเล่นได้ถูกไหม
ถ้าข้างนอกก็ตาม story เลยครับถือว่าเป็น
ได้ครับ
story ของประชาชนกับครอบครัว
งั้นงั้นเดี๋ยว TC ครับมีแจ้งเพิ่มเติมก็คือมีนอก war zone นะครับอันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ของฝั่งจี
ของของฝั่งเจมส์น่าเคลียร์แล้วครับเพราะว่าเขาบอกว่าทำอะไรไม่ได้
ใช่ครับเดี๋ยวมันในส่วนของ war zone ครับตัดไปเลยครับเพราะว่าตามกฎมันไม่ได้ครับเดี๋ยวในส่วนนี้ครับเดี๋ยวมีกฎรับรองให้ในอนาคตตอนนี้ได้แค่ปล่อยไปก่อน
ออกมา
ยกเคส
ตายเลยครับไม่ไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
ไม่ได้พูดอะไรแกคิดดีๆคิดดีๆมึงยังด่ากูอยู่เลยว่าพวกกูเป็นอะไรนักหนากับมึงอ่ะมึงยังพูดอยู่เลยนี่
แล้วก็
ก็ก็ใช่ไงก็เป็นอะไรนักหนา
ก็มึงก็ด่าไหมล่ะ
แล้วสรุปออกออกออกมาได้พูดอะไรบ้างเรา
ผมถามว่าเขาเขามาไล่แทงอ่ะไม่ได้ออกนะเขาอุ้มผมไปตรง ไอ้กดออกอ่ะแล้วก็ผมก็กด E แล้วทีนี้ก็ออกมาก็ไล่แทงเลยอ่ะ ผมก็เลย
ยังด่าพวกกูอยู่เลย
ผมก็เลยถามว่าเป็นเป็นอะไรนักหนา
มึงไม่ได้พูดแบบนี้
ไม่คุณใช้คุณใช้นี่เลยคำว่าอวัยวะเพศผู้ชายเลย
เออคำพูดมึงอ่ะพูดดีๆดิ
คุณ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 บอกก่อนปะ
ไม่เราเราเราด่าไหมสูบสูบด่าป่ะด่าป่ะครับด่าป่ะ
ไม่เขาเขาเขาพูดก่อนไหม
ด่าไหม
ไม่ผมบอก
แล้วมันด่าไหม
มึงเป็นอะไรกูนักหนาบอกเงี้ย
ไม่แล้วมันด่าไหมล่ะคือถ้ามันด่ามันก็จบแล้วไงครับ
ก็คือผมอ่ะไม่ได้มีผมไม่ได้มีกฎรองรับประชาชนแล้วผมก็ไม่ได้คุ้มครองประชาชน ในส่วนตรงนี้ถ้าเขาจะตีคุณอ่ะเขาจะทำอะไรกับคุณก็ได้นะ
โอเคครับ
ผมต้องบอกก่อนแต่ถ้า มันอยากไกลเกลี่ยให้มันจบเนี่ย มันก็จะมีมาตรการต่อไปที่ผมสามารถแบบช่วยพูดให้คุณได้หมายถึงคุณฝั่งประชาชนอ่ะ ก็คือจะมีการจ่ายอะไรก็ตามตามกฎที่ผมตั้งไว้กฎที่มีตอนนี้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองคุยกับกับเขาดูก่อนก็ได้
เนี่ยสตาร์กมาแล้วครับสตาร์กลองพูดก็ได้
นะครับคนที่ชื่อสตาร์บอกว่าผมด่าครับ
ครอบครัวครับครอบครัวครับสตาร์กอะ
ครับว่าไงครับว่าไง
คุณโดนอะไรเขาครับอันเนี้ย
คนนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อพอดีผมเล่น Warzone กับน้องอยู่ครับแล้วเขาเดินมาพูดว่าโหลสุดหล่อเดิมพันเปล่า ผมตอบเขาว่าหัวเท่าไหร่อ่ะแล้วเขาแล้วเขาเดินหนีผมเฉยเลย
ตอนแรกว่าจะไปซื้อข้าวคุณ
ซื้อข้าวอะไรครับ
ถามน้องผม
คุณจะคุณใช้น้ำเสียงแบบนี้นะคุณแบบพูดแบบนี้แบบหล่อเดิมพันป่ะเนี่ยคุณพูดอย่างเงี้ย
เหมือนผมเป๊ะเลยสตาร์กโดนผมเป๊ะเลย
โอ้โห
คุณเก่าเหรอคุณอะ
อันนี้ได้ยินด้วย
เก่าอะไรอ่ะ
ไม่คุณอะเก่าเหรอ
ขอซื้อข้าวนี่ผิดต้องผิด
ไม่ผมแค่ถามเฉยว่าคุณเก่าเหรอ
อย่ามาทะเลาะกันใน ที ซี ได้ปะ
ซื้อข้าว
อย่าทะเลาะอย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่มังนอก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 
เออเนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาไปแล้วแล้วคุณก็ไปใส่เอาแต่ความที่คุณเก่าขนาดเนี้ยแบบน้ำทรงน้ำเสียงคุณอ่ะก็ผมแนะ
เก่าให้ตลอดใช่
อยู่ถ้าอยากอยู่แบบสบายๆอ่ะก็ก็ทำเสียงให้มันนุ่มนวลกว่านี้หน่อยเข้าใจปะ
ต้องทำไงอ่ะต้องแบบ
เฮ้ย
ต้องแบบ
เอ้าดู ที ซี เขายังสวน ที ซี แบบนี้เลยคิดดูอ่ะ
เอ้ยอันนี้ผมเตือนนะเว้ย
คิดดู
ดีดีดี
สบายสบายนะเว้ย
ไม่เข้าใจแต่ผมแค่ขอซื้อข้าวอะครับเนี่ยบอกไม่คุณที่คุณบอกว่าผมด่านี่ผมด่าอะไรคุณยังครับ
ไปเรื่องใน Warzone อ่ะผมไม่สนหรอกไปออก
งั้นเดี๋ยวผมไปนะงั้นเดี๋ยวให้เขาออกไป
คุณมาถามผมหน้าว่าเอ้ยคุณมาถามผมหน้าสภาด้วยอ่ะคุณอ่ะมาถามผมหน้าสภาด้วย
สวย
ฮัลโหลครับ ที ซี ดี ครับ ที ซี ดี
ครับ
อันนี้อันนี้คือผมทำอะไรได้ปะเขาทืบเขาได้ปะเพราะว่าเขาด่าเพื่อนผม
ผมไม่ได้คุ้มครองเขาอยู่แล้ว
อ๋อโอเคเพราะเพราะว่าเพราะว่าแจ็คโทรมาหาผมมาก่อนแล้วแจ็คบอกว่าเนี่ยมีคนมาเลี้ยงใส่อะไรเงี้ยผมแบบ
แต่แต่ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเขาถ้าเขาจะมาไก่เกลี่ยเพื่อให้ผมช่วยให้จบเนี่ย
นี่นี่อีกคน
เพดานสามแสนก็คือถ้าเขามาขอร้องตรงนั้นให้ผมช่วยนะ
ขึ้นไปเลยครับขึ้น
ผมผมจะให้เขาจ่ายสามแสนแล้วเรื่องในเรื่องเนี้ยมันก็ต้องจบ
โอเค
แต่เนี้ยเขายังไม่ได้ขอจ่ายก็
ทำตัวดีๆน่าจะรอด
ผมดูทรงแล้วก็เลื้อนเลื้อคนหนึ่งก็จ่ายการ
โอเคครับได้ครับโอเคครับไปเฮ้ยพวกเราเดี๋ยวไปกระทืบมันดีกว่าไปกระทืบแม่งดีกว่า
เฮ้ยให้เขาออกกันไปนอกเขต
ด่าแม่งเลยดีกว่าด่าแม่งเลยดีกว่าทืบมันดีกว่าทืบมันดีกว่าทืบมันดีกว่ากระทืบมันดีกว่าไอ้เหี้ยกระทืบแม่งดีกว่าเดี๋ยวด่าแม่งดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งเก่าจังวะน้ำเสียงมึงเก่าเกินไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยอาร์ตกระทืบมันได้นะ
อ๋อครับเห็นเป็นของเล่นได้หรอแบบ
กระทืบแม่งเอ้ยเดี๋ยวด่าแม่งดีกว่าไม่พี่คุยทีซีแล้ว
หน้าพี่เขาด่าตรงนั้นอยู่อะ
ก็เคยได้ยินเสียงเนี่ยอยู่
ด่าแม่งเลยด่าแม่ง
ไปดิไปดิไปดิ
สภาพแม่งไม่มีเหี้ย
ไหนไหน ไหนแจ็คมันด่ามาว่าอะไรด่าว่าอะไรด่าว่าอะไร
มันด่ากูยับเลยด่าย้อนดิ
โอ้โหเฮียมึงนี่ปากตอแหลจัดเลยนะไอเด็กส้นตีนหมาไอ้หน้าเฮียไอ้เฮียปลาลัก
มาเลยครึ่งหนึ่ง
สัตว์ ตัวเสี่ยวเลยมึงอ่ะมึงนี่มึงจุดประสงค์มาเพื่ออะไรเนี่ยไอสัตว์ฮะไอ้เฮีย จุดประสงค์มาทำเฮียอะไรไอ้สัตว์ อะไรสมองมึงอาหัดมีมารยาทเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะเวลาเขาคุยไอ้ควายเฮียมึงยังนั่งเถียงต่อล้อต่อเถียงเลยไอ้สัตว์อะไรสมองไอ้ควายเวลาคนอื่นเขาคุยไอ้ไอ้โง่เฮียเฮียอย่างจนอะสภาพมึงโคตรจนไอ้ควายมีอะไรบ้างวะเฮ้ยมันมีอะไรปะอาร์ต
มีมีแค่ถังน้ำมันอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูดิ
โคตรเสี่ยวมึงนี่เสี่ยวจริง
มันมีเงินสองหมื่นแปด
จริงลองดู
มีเงินสองหมื่นแปดแต่
ไม่เดินมาไม่เดินมาถามว่าไงวะ
มึงมาขอซื้อข้าวมีตังค์จ่าย
หลอกขอซื้อข้าวดิ
โอ้ยเหี้ยอย่างจนนี่เหี้ย
มึงมีตังค์ซื้อข้าวด้วยเหรอ
จำไม่ได้มันมีเงินจะสองหมื่นนั่งโป๊กเกอร์ทั้งวันผมจำไม่ได้
หมดตัวแล้ว
โอ้ย
โอ้แจ็คแจ็คเคลียร์หน่อยแจ็ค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 
โอ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้โหมึง
ควาย
มึงเหมาหมดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงมามึงมึงมาด่าพวกเพื่อนๆกูเนี่ยไอ้เหี้ยมึง
เนี่ยน้อง
มึงต้องสมควรโดนเว้ย มึงสมควรโดนไอ้เหี้ยมึงมึงคำจามึงอะไอ้เหี้ย พี่บังได้ฟังไหมพี่ ได้ฟังปะที่มันพูดอะ
ตีกูตลอดกาลอะมึงไอ้ยี่ขจอก ขยะจัด
โคตรเสี่ยวไอ้เหี้ยเนี่ยตัวเสี่ยวเลย
ทำตัวเหมือนจิ้งจกอะก่อนไปเรื่อยยี่ขยะเอ้ย
กระทืบมันได้นะครับ ทีซีเขาบอกว่าพวกเรากระทืบมันได้นะเพราะเขาบอกเขาพูดนี่นี่มึงฟังนี่ทีซีเขาพูดเลยว่ามึงอ่ะเลือนเว้ยไอ้ไอ้ไอ้น้องทีซีเขายังพูดอ่ะขนาดหัวหน้าทีซีเขายังพูดว่ามึงเลือนอ่ะไอ้
เลือนจัดไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยประชาชนต้อง
ข้าวแม่งไม่มีไม่มีตังค์จ่าย
จริงไอ้เหี้ยแม่งอย่างเอ๋อ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็แก่แล้วนะมึงอยากรีบเข้าลงไปไหน
แค่แค่น้ำเสียงมึงก็น่าโดนส้นตีนแล้ว
เอาเปียกดิเอาเปียกดิไอ้เปียกไหนวะไอ้เปียกเปียกเปียก
รุ่นใหญ่ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมีถังน้ำมันอันเดียวปัญญาอ่อนเนี่ย
ตังค์พันเดียวมึงมาขอซื้อข้าว
ไอ้นี่
ต้องให้เปียกต้องให้เปียกฮะ
ไอ้นี่เหมือนเหมือนตุดลิงเลยไอ้น่ะ
แค่แค่น้ำเสียงมึงก็โดนส้นตีนแล้วไอ้เหี้ยไอ้เสี่ยว
ตูดลิงแดงๆอ่ะตูดแดงๆไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยใส่เสื้อเป็นปลาคาร์ฟเลย
ไอ้ทำไมมึงไม่ไปทำงานก่อสร้างวะเหี้ยแคมป์
โห
ทรงมึงนี่ไม่น่ามาจากแคมป์นะไอ้สัตว์น่าอยู่จนตายอ่ะเหี้ยเสี่ยว ไหวว่ามึงอ่ะมึงจะแต่งผิวขาวเพื่อเหี้ยอะไรเป็นหนุ่มเกาหลีไอ้สัตว์หน้าตายอย่างกับกบทุเล่
โอ้โหสตาร์มาด่ามึงเนี่ย
เหี้ยเหี้ยเจ้าชายกบไอ้สัตว์
ล่ำไปล่ำไปเพื่อนล่ำไป
โคตรเสี่ยวมานั่งด่าเฮียมึงมานั่งด่าคนอื่นเขาไอ้ควาย มึงนี่ตัวเสี่ยวเลยเฮีย
ไม่เขาเขากระทืบมึงได้หมดแหละไม่ว่าจะใน Warzone หรือว่าเหี้ยอะไรอ่ะเขากระทืบมึงได้หมดแหละเพราะมึงกวนตีนไงเหี้ย กากก็กากไอ้ควยมานั่ง act เหี้ยอะไรสัตว์ทำเสียงกวนส้นตีนเอ้ยฮัลโหลพี่เฮ้ย เอาข้าวป่ะพี่ข้าว
ผมผมผม
ไหว้พี่ตั้มผมไหว้พี่ตั้ม
โคตรเสี่ยว
มึงก็ไหว้ไปเดี๋ยวกูขายข้าวมึงไหว้ไปเดี๋ยวไหว้ไปเดี๋ยวมึงพนมมือเดี๋ยวพนมมือเดี๋ยว
ผมน่าจะต้องกราบตีนพี่กูเลยว่ะกูมีข้าวให้มึงอ่ะข้าวมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยสภาพมาท้าเดิมพันเอ้ยเดิมพันคนอื่นเขาไอ้สัตว์มีตังค์อยู่สองหมื่นทุย
เออมันมันขอพูดมามันขอพูดมา
พูดมาดิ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 
เฮ้ยมาดิมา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 พูด
พูดมาดิพูดมาดิ
พูดดิพูดดิ
พูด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 
พูดดิ
ดิ
เหี้ยแก่เหี้ยผมควร
พูดมาดิพูดมาดิพูดมาดิ
พูดพูดดิไอ้เลือน
พูดมาดิ
ไอ้เลือนพูดดิไอ้เลือนพูดดิ
ดีแล้วดีแล้วที่มึงไม่สวนนะถ้ามึงสวนนะโดนยาวนะเว้ยกูบอกให้
พูดดิพูดดิพูดดิ
ดีแล้วที่มึงไม่สวนนะมึงก็ฉลาด
พูดดิ
เหี้ยพูดดิเหี้ยอะไรหลายสัตว์
พูดดิเลือนพูดดิกระจอก
ดีแล้วดีแล้วฉลาดแล้วฉลาดแล้ว
ไอ้ตูดลิงพูดดิ
ฉลาดจริง
อะไรให้สวนวะ
แค่นี้มึงกลัว
เสี่ยวเฮียประชาชนมึงประชาชนต้องต่อยมานั่งกวนตีนครอบครัวแก๊งไอ้ควายเฮียเสี่ยวมึง
เอาแม่งไป
นะไอ้เฮียขยะ
ทำอะไรได้บ้างวะ
ไอ้สองสองหมื่นมึงเอาไปซื้อเนี่ยแมงกุจิอ่ะ
พี่อยู่ครับมี
น่าจะอร่อยอ่ะน่าบอกมึงเดียวไปปะ
ไอ้เฮียนี่กูจำได้ทรงแม่งนั่งจับตั๊กแตนทอดมาแดกไอ้สัตว์ขยะเฮียเว้ย
นั่ง
ไปแย่งอาชีพ
ตั๊กแตนหลูไปตั๊กแตนหลูไปแมงสาบทอดเฮียน่ะแมงสาบทอดนั่งตกแมงวันแดกเข้าปาก
<laughs> เฮียเจ้าชายกบเอ้ยขยะ
เลี้ยง
มึง
เลี้ยงลูก
เก๋าเหรอ
ในหูเปล่ามึงอ่ะ
พี่อยู่ก็ได้พี่อยู่เรียกอะไร
เดี๋ยวไปลดตัวคาตีมาเลยเพื่อนเสี่ยวหลูบแม่งดีกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรเสี่ยวเดี๋ยว
ขอมาก็ได้
ขอพูด
คือสภาพมันหมอยังไม่เอาเลยอ่ะตอนนี้พี่
ขอพูดยังไม่พูดวะไอ้เฮียติงตอง
ทีซีเขายังพูดเลยบอกไอ้เหี้ยเรือนเอาเลยครับ ยู เอฟ โหเขายังไม่เอามึงอ่ะไอ้เหี้ย
พี่ไปเรียกของกัน
เพราะคำพูดมึงไงสัตว์ไอ้ไร้สมอง
ไอ้เหี้ยนี่น่าจะเพิ่งเข้าเมืองมาแล้วอยากมีบทก็เลยโชว์ของ
โอ้โห
แต่ว่ามานอนตายเป็นควายเลยเหี้ย
โอ้ยมึงไหวปะไอ้มึงขอพูดหรือไม่พูดวะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
พระเอกเจ้า
ไอ้เหี้ยหนุ่มเกาหลี
เจ้าชายกบ
หนุ่มเกาหลีตูดแดงอ่ะเอ้ย
ไอเจสไอเจสสอนวิธีการใช้ชีวิตให้มันหน่อยดิเพื่อน
เออมึงสอนมึงสาธิตดิมึงสาธิตดิ
ไม่เพื่อนมันไอ้เหี้ยมันน่าจะทำไม่ได้หรอกเพราะมันไร้มารยาทไอ้เหี้ยมึงดูมันทำตัวดิ
น่าจะไร้สมองด้วยพี่
อย่างอย่างอย่างแรกเลยอย่างแรกเลยคือ
มานั่งเก่งกับคนอื่นเขาไอ้ควายไปมีอาวุธก่อนเถอะ
ตัวเองยังไม่เอาเออยังเอาไม่รอดเลย
น้ำมันนี่อย่าไปฟาดใครตายวะ
ตัวเองเอาไม่รอดเลยควาย
หาฟงหาฟาร์มมันเถอะ
มึงไปหาแก๊งอยู่อ่ะแต่มึงอย่าไปเข้าแก๊งมั่วนะแก๊งที่มึงเข้าแตกหมดอ่ะว่าไม่มีใครเขาเอามึงอ่ะ
ไม่น่าจะพี่ภาพนี้ไม่น่าจะมีใครเอาหรอกน่าจะซวยอ่ะ
เออไอ้หัวเหลืองอ่ะโดยเฉพาะมึงไอ้ขยะ
อ่ะมันไม่ไม่หัวเทามันหัวเทา
มันหัวเทามันหัวเทามันหัวเทา
กูยืนคุยกูยืนคุยกับน้องกูมีเสาลงสาระไอ้เหี้ยนี่เดินมาสาหร่ายอะไรของมึงไอ้รั่วปัญญาอ่อนกูอยากมีบทจัดเลยนะมึงเนี่ยไอ้เสี่ยว
ใครด่าพี่แจ็คเนี่ยมึง
ทำไมนายไม่เดินมาบอกผมตรงนั้นเลยวะเพื่อนที่ผมซ้อมอยู่หืมถ้านายเดินมาบอกผมนะ
ไม่กล้า
ไปเดี๋ยวกูสวดมนต์ให้
มึงให้มันพูดอะไรใช่ป่ะแต่มันไม่พูดใช่ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวกูสวดมนต์ให้เดี๋ยวกูสวดมนต์ให้
เอาวันนี้ใครมาด่าพี่แจ็คเนี่ย
ผมกดให้มันพูดเอามันไม่พูด
เฮ้ยอย่าอย่าไปให้แสงมันอะบอลโลน้องอยู่เฉย
อร่อยโอเคพี่โอเคโอเค
มาเดินเล่นมามาเดินเลื้อนน่ะมันต่างกันนะเว้ยเฮีย
พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คพี่ได้พกไฟฉายมาป้าทำไมมันวิ่งไปหาพี่อะ
โอ้โห โอ้
ถือสามเลยเฮีย
โอ้โห
กดกดเขาก็พี่บอกอยู่นะ
ออนออนเขียนหน่อยออนออนเขียนออนเขียนออนเขียน
ไปดอกได้เหี้ย
เดี๋
ยวเดี๋ยวให้เขาลั่น
คนตายอยู่ไหน
มีใครเขาให้ค่ามึงหลอดขยะไอ้เหี้ย
คนตายอยู่ไหน
ครับไหนอ๋อครับ
ที่กระจอกเป็นประชาชนแต่ไม่เจียมตัวเลยควาย
หมอมาช่วยมัน
ไอ้กระจอกทำปากดีไปกันเลยมึงไอ้เหี้ยกากพอโดนเขาก็ทื่อจริงก็หนีไอ้ควาย skill มึงนี่เอาตัวรอดจัดเลย skill หนีไอ้ควายทุเรศ
passive มัน passive มัน
มันคิดว่ามันเป็นแบกิววะเอาชีวิตรอดในป่าไอ้ขยะ
ไอ้เหี้ย passive มันคือการหนีเพื่อน passive มันอะไอ้เหี้ยโคตรทุเรศไอ้สัตว์มานั่งด่า
ขนาดมึงนอนขนาดมึงนอนอยู่
เอาละน้องตรงเนี้ยตรงเนี้ยเมืองกรุงน้องมึงกลับบ้านนอกไปขยะ
โอ้โห
ไอ้ควายมึงมาที่นี่มึงอยู่ไม่ได้หรอก
เอ้ยด้วยดอกของเราด้วยดอกปล่อยแม่งเหี้ย
ไปดอกเดียวไปดอกเดียวไปดอกเดียว
ไปไปไป
ไป
ไปพี่แยกย้ายเว้ยแยกย้ายดอกเว้ย
บัฟเลยบัฟเลยบัฟ
ไอ้มึงอยู่ TC ก่อนไปมึงอยู่
ฝากฝากมานะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแถวกระดาษกลางเดี๋ยวมาเอาแบบว่าตีรูปหน้าให้นะเว้ยถ้ากูเจอมึงไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ยขยะ
อย่าให้พวกกูอย่าให้พวกกูเจอนะผมโป๊กเกอร์กูฆ่าเลย
มึงว่าห้าวพวกกูในอีกที่อ่ะ
เอ้ย
กูไม่ชอบเหมือนกันประชาชนแบบเลื้อนอ่ะเฮ้ยมีปากมีเสียงไอ้เหี้ยเสี่ยวเหี้ยกระจอกมีปากมีเสียงอ่ะสุดหลอกคุยอะไรกระจอกไอ้เด็กเหี้ย สุดหลอกคุยอะไรกระจอกไอ้ควายพอเขาจะไปหมดก็มานั่งพูดไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้กระจอกไอ้เด็กขยะไอ้ควายทุเรศสองคนมึงไอ้เด็กเหี้ย
เดี๋ยวไม่กล้าพูดอ่ะเด็กขี้อ่ะ
ไอ้ทุเรศไอ้เหี้ยเสี่ยวความเป็นประชาชนตัวเสี่ยวอยู่เลยไอ้ควายตรงนี้อยากอยากอยากเก่งจริงไปเขาดูมาก่อนนะไอ้ควายทุเรศไอ้กระจอกไอ้ชั้นต่ำไอ้เด็กเหี้ยไอ้หัวเกียร์ไอ้ควายทุเรศน่าสมเพชจัดเลยมึงไอ้ควาย
ได้พันมีแต่ถังน้ำมัน
ตอนนี้เล่นโป๊กเกอร์ราคาตังสองหมื่นอยู่เลยไอ้เหี้ยควายกระจอกไอ้เหี้ยขยะไอ้เศษไอ้เด็กเหี้ยหน้าตามึงไอ้เหี้ยไอ้เด็กหัวเกียร์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขยะ
ไอเด็กหัวเกียร์โรงเรียนวัดที่ไอเด็กหัวเกียร์โรงเรียนวัด
ไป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 น้องมาแล้ว
พี่เจษไอเด็กหัวเกียร์โรงเรียนวัดพี่เจษ
เสี่ยวเดี๋ยวไปดอกไปดอกไปดอกไปเดี๋ยวเข้ามาด่ามันต่อแล้ว